จริง
อ๋อเหรอ
อยู่กับพ่อ
อ๋อเหรอ
จริง
เพชรอยู่ไหนอ่ะ
ให้อยู่กับตาเล่
ใช่เหรอ
พ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่กับพ่อ
อืม
ไหนพ่ออยู่ไหน <laughs> แม่อยู่ไหน พ่อชื่อ
พ่อสีอะไร
บอย
บอย
นามสกุลอะไร
แล้วก็
บอยอะไร
แม่สีจะใช่
แม่ชื่อ
แม่ชื่อ
อะไรชื่ออะไรล่ะ
เคย
ชื่อแอน แม่ชื่อแอน
อ้าว
เอาพูดชี้ แม่ชื่ออะไรลูก แม่ชื่อแอน
ใครปวดกระตูเนี่ยใครปวดกระตูอ่ะ
อรดีคนสวย
แม่ชื่อแอนอรดี
คนสวย
คนสวย
เจ็บอ่ะ
ฮะ เปลี่ยนเรื่อง ไปโดนอะไรนะ
หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร
พลอย
พลอยนามสกุลอะไร ปุลิ ปุลิอะไร ทำตายอย่างนั้น
ใหญ่ๆมันจะถามหามาดูหน้าเวทีนะ
หนูชื่อ พลอยปุริสาย พ่อชื่อ
แม่เอ็น
แอนอระ
จะติดน้ำแผล มันจะแผลเลือดไหล
อืม
พ่อเป็นไรมาดูสิ
บอก บอกพ่อสิว่าหนูไปปั่นจักรยานตอนสี่ทุ่มนะ
อืม ไทบ้านเขาบ่อยากไล่ติ
ตายามมาปั่นจักรยานกับพลอยหน่อย <laughs> ขนอนตื่นหกโมงแลง
นี่คืออะไร
พัตเตอร์
นี่คืออะไร
พัสเตอร์
นี่คืออะไร นี่คืออะไรรู้จักเหรอ
เอาการ์ตูนค่ะ
นี่อะไร
เอาพัตเตอร์
นี่อะไร
แจกัน
นี่อะไร
นวดขาให้พ่อหน่อยจิ อ่านวดดีๆนวดดีๆ พ่อไม่สบายอ่ะนวดดีๆชิ
โทรหาย่าเลย แล้วบอกย่าว่า พ่อไม่สบายย่า
นี่ อย่าจับ
ติดได้บอติดได้บอ ติดเท้าบอล
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาแล้วนะ
พ่อไม่เอา ติดได้เลย
โอ๊ย อะไรเนี่ยโอ๊ยพลอยเป็นแผล โอ๊ย
มันมีเมียกตามันคือแอนอดีแต่มัน
ใครบอกให้ทำแบบนี้ ใครบอกให้ทำแบบนี้
พลอย ไม่ใช่พลอย พลอยอย่าเล่นด้วยใส่ขาพลอยเนี่ยพลอยเป็นแผล
หนอเออพ่อมันจะโดนขาพลอยอ่ะ
เอ้ยขาพลอย นี่อย่า อย่าแกะออก อืม
จักรจีเลยจักรจีเลย
อืม แม่แม่
ขา
แม่ช่วยหนูหน่อย
มาแม่จักรจีเลย
อืม
น้องพลอย
บอกว่าไงนะ
น้องพลอยไปเรียกเพชรมาหาพ่อหน่อย
เอาอีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ
บอกบอกเพชรว่าพ่อมาแล้วอีกรอบหนึ่งไป
ไปอีกรอบนึงไป
ไปเร็วลูก
คนเก่ง
ไปไปให้เพชรลุกขึ้นมานะ ไปถามเพชรอีกครั้งหนึ่ง
เจ๊เจ๊
เออโอเคไปไป เพชรเรียกดังๆนะ โอ้ย
โอ้ย
น้องพลอย
มันก็แอนรอรีแต่ไป
น้องพลอยปล่อยระเบิดใส่พ่อแล้วไปไปเรียกเรียกดังๆเลย
คลิปตอนนอน
ไปปลูกอีกรอบนึง
เอา ถามอีกรอบหนึ่ง
พ่อ หนูมาเล่นดึงดึงไหม มาเล่นดึงดึงกับพลอยไหม ไม่มาเล่นดึงดึงกับพลอยไหมเนี่ย
เด้งอยู่ไหนอ่ะ
หนูอยู่ไกลๆอ่ะ
ไกลตรงไหน
หนูอยู่อยู่ตรงนี้อยู่ประตู
เอามันไม่ได้อยู่ในบ้านเราหรออยู่ในบ้านไหม
ไม่มี
เอ้า
อยู่ตรงบ้าน
ใครซื้อมาให้
ลุงมด
ลุงมดเหรอ ลุงมดซื้อมาเหรอ ฮะ
เสียงใคร
อะไรนะ
ไปบอกเพชรพ่อมาแล้วไป
เพชรพูดอะไรนะไปไปถามสิ
เพชรตื่นแล้วน่ะนะ เพชรตื่นแล้ว
บอก ทั้งนั้นวะเนี่ยเตียน